สวัสดีครับ สวัสดี FC ทุกท่านนะครับ ผมเป้นะครับ รถอัลติสมือ2เกรด A นะครับ วันนี้มีรุ่นพี่เป็นรถ high class 1คันนะครับ ของตัวรุ่นพี่อัลติสก็คือ Camry นั่นเองนะครับ ตัวนี้เป็นโฉมที่บอกเลยว่ามีนวัตกรรมที่เรื่องของเรื่อง safety ความปลอดภัยเรื่องแอร์แบ็กเรื่องชุดแต่งออปชันต่างๆ ให้มาเป็นตัวที่ว่านำเทคโนโลยีนะครับ ตัวนี้สีดำตัวเครื่อง 2.0G นะครับ เป็นตัวรถที่นะครับดีไซน์มานะครับ ได้สวยหรูและเป็นรถที่บอกเลยว่าผู้บริหารนิยมใช้นะครับ บอกเลยว่าคันนี้ใครได้ไปนะ คุ้มๆไปเลยนะครับ ป้ายแดงออกใหม่เป็นล้านนะครับ บอกก่อนนะออกเป็นล้านนะครับ รถคันนี้เป็นรถปี 17 ปลายปีนะครับ ก่อนปลายปีเนี่ยเบาะด้านในนะครับจะไม่ใช่สีส้มแบบนี้นะครับ จะเป็นสีเบจนะครับ แต่คันนี้เป็นรถปลายปีได้เบาะสีส้ม และเป็นเบาะที่มี Memory Seat ให้ด้วยนะครับ สีดำสภาพเดิมไฟหน้าโปรเจคเตอร์นะครับ รถปี 17กับราคาแค่ 559,000 นะครับ งวดผ่อนนะครับ งวดผ่อนอยู่ที่งวดละ 9,500 บาทตลอดสัญญานะครับ คันนี้บอกเลยว่าซื้อสดได้จัดไฟแนนซ์ได้นะครับ มีราคาพิเศษให้ครับ มีของแถมให้เพียบเลยนะครับ Camry รถสวยๆ สภาพดีๆนะครับ เราคัดเกรดมาให้แล้วนะครับ คัดเกรดมาให้แล้วนะครับ ดูรถไม่เป็นมาที่นี่ได้รถไปเลยจบเลยนะครับ สีดำสภาพเดิมนะครับ ชุดแต่งต่างๆเลยว่าสวยเดิมจากโรงงานนะครับ ปี 17 เป็นรถปลายปีในสีดำนะครับ บอกเลยไมล์การใช้งานอยู่แค่กลางๆนะครับ รถเข้าศูนย์ทุกระยะนะครับ รถเข้าศูนย์ทุกระยะนะครับ สภาพเดิมนะครับ ให้ดูเส้นสายละเอียดนะครับ สีเดิมๆไม่มีปรับนะครับ รถนะครับ ให้ดูในคลิปนะครับ ดู YouTube นะครับในสื่อออนไลน์สภาพรถเป็นยังไง ของจริงเป็นอย่างนั้นเลยนะครับ ไม่มีบิดเบือนใด ๆ ทั้งสิ้นนะครับ คันนี้นะครับ ผมบอกเลยเป็นเครื่อง 2.0 ตัว G นะครับ เครื่องขนาดค่อนข้างจะใหญ่นะครับ ถ้าลองกระบะนะครับ ก็เป็นเครื่องที่บอกเลยว่าเหมาะสมและน่าใช้นะอัตราเร่งดีอัตราขับดีนะครับ สีดำฝากระโปรงเดิมๆนะครับริ้วรอยต่างๆ ไม่มีนะครับ ฝากระโปรงบางๆสีใสๆสีบางๆแบบนี้นะครับ แสดงว่ารถเนี่ยยังไงก็เดิมนะครับ เดี๋ยวผมพาดูทีละจุดนะ ผมบอกเลยว่าเดิมนะครับ แต่อย่าเพิ่งเชื่อนะครับ เดี๋ยวพาดูกันทีละจุดเลยนะครับ ดูคลิปนี้จบนะครับ คุณจะได้รถสวยๆสภาพดีๆ เอาไปใช้แน่นอนนะครับ อ่ะ กระจังหน้าของเขานะครับ ได้มานะครับ จะเป็นโครเมียมนะครับ แล้วก็กันชนตรงหน้าเนี่ย จะมีเส้นเรียกว่าสีดำเงาดำเงาเมทัลลิกนะครับ ตัดกับไฟตัดหมอกแล้วก็เส้นสายโครเมียมนะครับ ให้มีเหลี่ยมสันคม เพิ่มความสปอร์ตให้ตัวรถนะครับ ไฟหน้าเป็นโปรเจคเตอร์นะครับ คมซ้ายคมขวานะครับ เดิมไม่ร้าวไม่แตกนะครับ ไฟหรี่ไฟเลี้ยวฮาโลเจนมีให้ครบนะครับ ไฟ daytime ก็มีให้เช่นกันทางซ้ายและขวานะครับ รายละเอียดตัวรถนะครับ ผมบอกเลยเดี๋ยวจะพาดูทีละจุดนะครับ เซ็นเซอร์นะครับ ด้านซ้ายและด้านขวามีมาให้นะครับ ด้วยความที่เป็น Camry นะครับ ระบบเรื่องความปลอดภัยนะครับ เรื่องเซ็นเซอร์ BSM รอบคันนะครับ เขาออกแบบมาให้ค่อนข้างจะครบเลยนะครับ ตัว body ต่างๆนะครับ ตัวฝากระโปรงเนี่ยตัว skirt ตัวรอยต่อเนี่ยตรงนี้จะเป็น metallic นะครับ ส่วนตรงนี้จะเป็นเหล็กแท้ๆนะครับ เสียงจะต่างกันนะครับริ้วรอยต่างๆ เดิมๆครบๆชัดๆแบบนี้นะครับ รถไม่เคยประสบอุบัติเหตุใดๆทั้งสิ้นนะครับ และดูนะครับต่อไปดูแม็กและยางนะครับ ยางนะครับของ Bridgestone นะครับ ก็บอกเลยยางของ Bridgestone นะครับจะขับนิ่มขับนุ่มขับเก็บเสียงอย่างเงียบนะครับ เวลาขับทางไกลๆจะบอกเลยว่าขับเงียบนะครับอาจจะหลับได้เลยนะครับ ดังนั้นนะครับ เปิดเพลงคลอไปด้วยนะครับแม็กนะได้มาเป็นแม็กอัลลอยนะครับ เดิมๆแท้จากโรงงานคู่หน้าดิสเบรก ABS นะครับ ตั้งศูนย์ถ่วงล้อมาให้เรียบร้อยแล้วนะครับด้วยยางที่เป็น Bridgestone นะครับคันนี้นะครับ ขอบ 16 นะและที่สำคัญนะครับ ยางปี 21 ด้วยนะครับ ยางปี 21 เลยนะครับ ถ้าเอาคันนี้ก็เดี๋ยวมีการ declare take care ให้ใหม่ เปลี่ยนยางเส้นใหม่ให้นะครับ ส่วนเส้นสายรายละเอียดนะครับ ตรงกระจกนะผมบอกเลยว่ารถเนี่ยได้กระจกเดิมทั้งคันนะครับ ดูได้ตรงไหนครับนี่ครับ กระจกเดิมแท้โตโยต้านะครับ เขียนโลโก้ของโตโยต้านะครับโตโยต้ามอเตอร์นี่ครับเดิมๆอยู่ครบเลยนะครับ กระจกเดิมด้วยนะครับ เรียกว่าเดิมแท้จากศูนย์ดีกว่าของก๊อปเกรดเอแน่นอนนะครับ คันนี้ไม่เคยโดนชนหน้าแน่นอนนะเพราะบอกเลยว่ากระจกก็เดิมนะครับ และกระจกไฟเลี้ยวเนี่ยตรงนี้นะครับ กระจกมองข้างได้มานะครับ เป็นสีดำเงา metallic นะครับ หลอดเป็นหลอดฮาโลเจนตรงนี้นะครับ และที่สำคัญนะครับ ตัวแคมรี่เนี่ยจะมีเพิ่มเส้นโครเมียมแบบนี้รอบขอบกระจกนะครับ ให้มีความสปอร์ตสวยโฉบเฉี่ยวนะครับ และที่สำคัญนะครับ มีม่านบังแดดให้ด้วยนะ เดี๋ยวครับเดี๋ยวพาไปดูนะครับ ผมให้ดูทางด้านซ้ายก่อน เดี๋ยวพาดูด้านขวาแล้วบอกเลยว่าสวยไม่แพ้กันนะครับ กระจกเนี่ยมีระบบ Security Alarm ให้อยู่แล้วนะครับ หูจับเป็นโครเมียมแบบนี้นะครับ ลองเปิดลองปิดดูนะครับ test ดูนะเปิดปิดเบาๆก็สนิทแล้วนะครับ รายละเอียดตัวรถสีภายนอกภายในสีเท่ากันนะครับ ความละเอียดเม็ดสีเท่ากัน แสดงว่าคันนี้เดิมนะครับมกโดยโรงงานโตโยต้ามอเตอร์อยู่ครบนะครับ หัวนงหัวน็อตสภาพเดิมๆไม่มีแกะไม่มีไขนะครับหัวน็อตประตูต่างๆ เดิมครบสมบูรณ์เลยนะครับ ไม่มีแกะไม่มีไขน็อตไม่มีขยับสักตัวนะครับ สีเดิมแท้ทั้งคันคันนี้บอกแล้ว ฝั่งนี้ฝั่งซ้ายไม่มีโดนนะครับ เดี๋ยวผมจะพาดูด้านท้ายด้านขวาแล้วก็ดูภายในห้องโดยสารนะครับ เดี๋ยวพาดูที่จุดนะครับ แบบละเอียดนะครับ ดูจบแล้วครับ ค่อยตัดสินใจซื้อนะครับ กับราคา 559,000 นะครับ เบาะคู่หน้าฝั่งซ้ายคนขับนะครับคนนั่งนะ ได้มาเป็นไฟฟ้าปรับได้หน้าหลังซ้ายขวาขึ้นลงนะครับ6ทิศทางเลยนะครับ แล้วก็มี Memory Seat ให้ด้วยนะครับ อยู่ที่ตัวเบาะนะ เดี๋ยวพาไปดูฝั่งนู้นจะเห็นนะครับ Airbag ก็มีให้นะครับ ประตูต่างๆซีลซิลิโคนเนี่ยได้มาเดิมๆนะครับ สภาพเดิมเห็นไหมครับ ซีลต่างๆเดิมหมดเลยนะครับ สภาพเดิมนะครับ โอเค ตอนนี้ใช้ได้บอกเลยว่าเดิมนะครับ หลังคานะครับ ความละเอียดเม็ดสีเท่ากันแบบนี้นะครับ ขอดูครับเสียงใสๆเท่ากันหมดเลยนะครับแสดงว่ารถคันนี้ไม่เคยพลิกคว่ำอย่างแน่นอนนะครับ ดูจากประตูก็รู้แล้วนะครับประตูแถวที่2นะ ดูตรงไหนครับนี่ครับเดี๋ยวแกะให้ดูสปอตเป็นอาร์คนะครับแกะให้ดูเลยนะครับสปอตเป็นอาร์คเดิมๆนะครับเป็นแบบนี้นะครับเป็นแบบนี้นะ รถสวยสภาพเดิมนะครับย้ำว่าสภาพเดิมนะครับ สีดำนะครับสีนอกสีในเท่ากันนะครับสภาพเดิมนะครับ หัวจงหูเกี่ยวเนี้ยจากโรงงานนะครับโรงงานตรงนี้เป็นหุ่นเขาเรียกว่าจะใช้หุ่นยนต์ในการคีบสีเพื่อไปจุ่มนะครับความละเอียดของสีจะเป็นแบบนี้ความละเอียดนะครับจะเนียนกว่าที่อู่ทรงอู่สีทำนะครับ นี่คือรถสภาพเดิมไม่มีรอยกระแทกไม่มีรอยชนนะครับไม่มีรอยเชื่อมเลยเห็นไหมครับ ให้ดูรายละเอียดทุกจุดทุกอนูนะครับบอกเลยนะครับเหมือนลูกค้ามาดูรถตัวเองที่บริษัทเพชรยนต์นะครับเสรีไทย68นะครับหรืออยากดูรถตัวจริงทักมาโทรมา 0947894848 นะครับ เบาะด้านซ้ายคนนั่งนะครับหนาๆนุ่มๆแบบนี้แอร์ด้านหลังมีให้นะครับพยางด้านซ้ายมีให้และดูฝาประตูนะครับต่างๆไม่มีแกะไม่มีไขไม่มีขยับเลยนะครับ สภาพเดิมนะครับแล้วก็มีตกแต่งลายกระวูดกระจกไฟฟ้าเป็นออโต้ด้วยแล้วก็มีม่านให้อย่างนี้นะครับมีม่านบังแดดให้ด้วยนะครับ ปิดประตูไปนะครับ คราวนี้ให้ดูรายละเอียดรอบๆตัวรถนะครับ ด้านท้ายเป็น LED นะครับไฟท้ายตัวนี้นะครับและก็เซ็นเซอร์ถอยด้านหลังมีให้ถึง4จุดนะครับพร้อมระบบ เซ็นเซอร์ BSM รอบคันนะครับสีดำๆสภาพเดิมนะครับรถสีเดิมสีดำนะครับบอกก่อนว่ารถเนี่ยเป็นสีที่ใช้แล้วขึ้นนะครับใช้แล้วขึ้นนะ ใช้แล้วขึ้นคืออะไรครับใช้แล้วแบบก็เลยบอกเลยว่ามันเป็นสีที่แบบ ใช้แล้วดูหล่อดูดีนะครับดูหล่อดูดีว่าง่ายๆนะ เดี๋ยวผมขอเปิดฝากระโปรงท้ายให้ดูนิดหนึ่งนะครับเปิดฝากระโปรงท้ายจากกุญแจได้เลยนะครับ พอเปิดปุ๊บนะครับก็จะเปิดได้แบบนี้นะครับ 2.0 ตัว G โลโก้อยู่ครบนะครับด้านท้ายนะครับ Camry นะครับเปิดดูนะครับสภาพภายในนะครับกว้างเข้าไปนอนได้ถึง2คนนะครับสปอตเป็นอาร์ค รอยตะเข็บต่างๆรอยต่อต่างๆได้มาสภาพเดิมนะครับเป็นอาร์คเดิมๆคมๆยังอยู่ครบเลยเห็นไหมครับเดิมๆคมๆอยู่ครบนะครับฝากระโปรงซีลกระโปรงตรงนี้อยู่ครบเช่นกันนะครับและก็หัวนอนน็อตแง้มดูหน่อยนะครับ แง้มดูหน่อยนะครับได้มาเดิมๆนะครับย้ำว่าเดิมๆนะครับ รถสภาพสวยสภาพเดิมนะครับนี่ไม่สวยไม่เดิมเราไม่ขายอยู่แล้วไฟท้ายเป็นไทโยโตะของแท้นะครับของแท้เลยนะครับตรงนี้ลูกยางแกะดูยกดูนะครับมันจะมีเรียกว่าเป็นเม็ดอาร์คเป็นเม็ดๆเห็นไหมเรียงอยู่อย่างนี้นะครับแล้วมือลูบดูมันคมไหมนะครับนี่ นะครับดูให้จุดดูให้หมดทุกครบทุกจุดนะครับเพราะว่านะครับรถมือสองเราควรดูให้ละเอียดนะครับเราเลือกพลาดครั้งเดียวนะครับเราเสียใจไปตลอดเลยนะครับเพราะเราจะซื้อรถสักคันเนี่ยมันต้องเลือกนะครับรถที่มีคุณภาพและสภาพดีๆนะครับดังนั้นผมเลยคำนึงเรื่องนี้ให้ลูกค้าเนี่ยได้รถสวยๆไปใช้นะครับเม็ดองค์เป็นอาร์คเรียงสวยธรรมชาตินะครับต่างๆเนี่ยรอยต่างๆเนี่ยต้องอยู่เดิมๆครบๆแบบนี้นะครับไม่แตกไม่อ้าไม่ร้าวนะครับและดูนะครับตรงนี้นะนี่ครับแคมรี่จะมีหูเกี่ยวแบบนี้นะครับยกนะครับเวลาจะเอาของยกแล้วเกี่ยวตรงนี้ไว้นะครับแล้วก็เอายางอะไหล่เครื่องมือไม่แรงนะครับเอาได้เลยจากตรงนี้นะครับ สีเดิมๆสภาพเดิมนะครับ ช่วงล่างเดิมหมดนะครับนี่เดิมนะครับ ซีลต่างๆได้มาเดิมแท้โรงงานนะครับเดิมแท้โรงงานเลยนะครับ คันนี้บอกเลยสภาพนี้สวยซื้อได้นะครับท้ายเดิมนะครับไม่มีโดนนะ มาดูนะครับเส้นสายรายละเอียดต่อไปนะครับดูฝาประตูนะครับฝาประตูนะครับ ภายในนะจะเป็นสีดำ Memory Seat 1 2 3นะครับ1 2 3 3จะเป็นเซตค่านะครับแล้วก็มีกระจกไฟฟ้าปรับได้4ทิศทางเส้นล็อกกระจกออโต้ทุกบานนะครับ ออโต้ทุกบานด้วยนะครับ559,000บอกเลยว่าคุ้มนะครับซื้อป้ายแดงเป็นล้านผมบอกเลยซื้อมือ2ได้2คันสภาพของป้ายแดงเหมือนกันนะครับ สีดำตกแต่งด้วยลาย guide wood นะครับ push start พร้อมวงแหวนมีให้ครบนะครับ กระจกเป็นออโต้นะครับหรือ manual ก็ได้นะครับพับได้แบบไฟฟ้าพร้อมระบบ BSM Parking Sonar มีให้ครบแท็ก TRC กันล้อฟรีกันล้อถลายเวลาฝนตกก็มีให้เช่นกันนะครับ เบาะคู่หน้าเป็น bucket seat นะครับเป็น bucket seat มี Magnetic Charge ให้นะครับแล้วก็เบาะคู่หน้า bucket seat Airbag มีให้ครบนะครับ เบาะตรงนี้นะครับของคนนั่งก็มีให้ครบเช่นกันนะครับเป็นไฟฟ้าด้วยนะครับ หัวนน็อตต่างๆสภาพเดิมนะครับเดิมๆเลยนะครับได้มาเดิมๆนะครับ ไม่มีรอยแกะไม่มีรอยขายเช่นกันนี่ได้เดิมแท้เลยด้านซ้ายไม่มีโดนด้านขวาก็ไม่มีโดนนะครับแล้วแกะดูหน่อยนะครับแกะดูนะครับซื้อรถมือสองสักคันแกะดูก่อนนะครับแกะยากนะ แกะให้ดูนิดนึงนะครับเม็ดอาร์คสภาพเดิมเป็นอย่างนี้นะครับนี่ครับเดิมๆไม่มีแกะไม่มีขายเดิมๆคมนะครับไม่มีโดนชนคือแบบนี้นะครับ สวยเดิมตรงปก ซื้อได้นะครับแบบนี้นะครับ แบบนี้คือซื้อได้นะครับรถสวยเดิมตรงปกเลยนะครับพอโซนตรงกลางจะเป็นในส่วนของพวก FM AM นะครับมีให้แล้วก็ Air นะครับ Air Auto นะครับตกแต่งด้วยลายไกวูดนะครับมีปุ่มม่านตรงนี้ให้นะครับปุ่มม่านด้านหลังนะครับ ที่วางแก้วกาแฟก็มีให้นะครับเบรกเท้าจะอยู่ด้านล่างตรงนี้นะครับ คราวนี้จุดหนึ่งที่คนดูนะครับ Camry นะ ผมลืมบอกว่าลืมดูเลขไมล์เนาะ จะบอกก่อนนะครับอย่าให้ดูนะครับ นี่ครับ ไมล์นะครับไมล์นะไมล์แสนเดียวนะครับไมล์แสนเดียวนะครับรถหน่วยงานประวัติศูนย์นะครับ จอเป็นเรืองแสงออทิตอนสีน้ำเงินนะครับไมล์แสนเดียวนะครับ และดูนะครับนี่สภาพเดิมนะครับ FM AM มีให้ครบเช่นกันนะครับ ลำโพงใช้ได้ปกติทุกอย่างนะครับนาฬิกาบอกเวลามีให้ครบแอร์เย็นฉ่ำๆเลยนะครับคันนี้สวยสภาพเดิมนะครับมา อีกจุดหนึ่งที่ควรดูนะครับหัวนน็อตเดิมนะครับไปดูฝากระโปรงหน้ากันดีกว่ากับห้องเครื่องสภาพเป็นยังไงไปดูครับดูให้จบนะครับตรงนี้คือจุดท้ายแล้วดูจบนะครับคุณจะได้รถสวยๆเอาไปใช้นะครับก่อนตัดสินใจซื้อนะครับดูตรงนี้ก่อนนะดูฝาเครื่องก่อน เปิดมานะครับ ฝามีค้ำโช้คให้นะครับ มีค้ำโช้คให้นะ ตัวเครื่องเป็น VVTiW นะครับ และก็ตัวเครื่องขนาดก็ค่อนข้างจะใหญ่ขับได้ขับดีขับนิ่มนะครับ สบายอัตราเร่งดีนะครับ เครื่องเดิมเปิดมานะครับ มาร์ค QC เดียวโรงงานอยู่ครบเลยนะครับ สภาพเดิมๆอยู่ครบนะครับ แก้มซ้ายแก้มขวาคานหน้าเดิมหมดฝาหม้อนงหัวน้ำเดิมๆไม่รั่วไม่ดันไม่แตกนะครับแบตเตอรี่เต็มๆไฟเต็มไฟเขียวอยู่เลยนะครับแก้มซ้ายแก้มขวาคานหน้าเดิมแท้โรงงานนะครับหัวนงหัวน็อตสภาพเดิมซีต่างๆเนี่ยได้มาสวยเดิมตรงปกเลยนะครับสติกเกอร์มอกโรงงานอยู่ครบนะครับ ภายนอกภายในสีเม็ดองเม็ดอาร์คเรียงสวยเท่ากันนะครับ คันนี้ผมบอกเลยว่าสภาพเดิมสวยซื้อได้ 559,000นะครับ 559,000ฟรีดาวน์งวดละ 9,500 บาทตลอดสัญญา คันนี้นะครับผมบอกก่อนนะใครสนใจทักมาโทรมานะครับ Camry 2.0 ตัว G ปี 17 เบาะไฟฟ้าพร้อม Memory Seat และที่สำคัญนะครับ ผ่อนแค่ 9,500 เท่านั้นนะครับ 559,000 ซื้อสดได้จากไฟแนนซ์ได้ สนใจทักมาโทรมา วันนี้เป้ขอตัวลา FC ท่านไปก่อน ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้เป้ด้วยนะครับ อยากได้รถอยากดูรถทักมาโทรมาเบอร์นี้พร้อมเป็นทั้งเบอร์และเป็นทั้งไลน์และเป็นศึกษาเรื่องรถที่คนรายได้ 18,000 19,000 20,000 ออกได้เลยคันนี้สนใจโทรมาครับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ